ครับ,รบ,บ,บรท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวบึงการพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศงานหล่อเสาสะพานไทยลาวแห่งที่5บึงการปาสั้นนะครับท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นงานฝั่งประเทศลาวนะครับท่านผู้ชมการขับถามไทยก็เข้ามาเออบ่าวบึงการอยากจะดูะงานหล่อเสาสะพานงานฝั่งประเทศลาวเข้าไปถึงไหนยังไงนะครับก็เลยเอาเป็น ภาพนิ่งนะครับท่านผู้ชมมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับคลิปนี้จะเป็นภาพนิ่งทั้งคลิปเลยนะครับมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันว่างานฝังลาวประเทศนยังไงยังไงนะครับนี่นะครับก็อันนี้เมื่อกี้นะครับที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับกำลัมทางขึ้นทางขึ้นจากฝั่งประเทศลาานะครับอันนี้อยู่ในช่วงของทางขึ้นนะครับเขาก็คนงานก็กําลังทํางานกันอยู่นะครับง้นก็ได้มาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ทางขึ้นนะช่วงทางขึ้นนี้ก็น่าจะประมาณทั้งร้อยห้าสิบเมตรได้นะครับเป็นทางขึ้นสะพานไทยลาวแห่งที่ห้าบุญการฝากจานนะครับพี่น้องจะเป็นภาพนิ่งนะครับเอามาฝากแฟนครับดูดูได้ชมกันก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับว่ามันดูยัยงไงไปยังไงนะครับท่านผู้ชมเขาก็กําลังทําการทองเทีอยู่เดี๋ยวบ่าวบึงการ เมื่อถึงวันที่6มีนางานเขาจะไปถึงไหนอย่างไง6มีนานี้จะเป็นวันครบรอบของงานของงานลงงานหล่อเสาสะพานนะครับแย่งที่5เป็การประจานเนี่ยนะครับเพราะว่าเขามาเปิดงานวันที่วันที่6มีนาคมนะครับแบบนี้ยังเป็นป่าเป็นดงอยู่นะครับท่านผู้ชมมีนาคมวันนี้ก็อย่างนี้แล้วนะครับเอามาฝากแฟนัๆไปดูไปชมกัน ฝ่างบรการคิดว่าน่าจะไปไกลนะถึงขนาดข้างบนน่าจะ,ะทำเสาทำทำ่าทาเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับงานฝั่งราวนี่จะไปเร็วนะครับเขาทำงานกันอย่างห้มรุ่งห้มข้ามเลยนะครับอยู่ในโซนของทางขึ้นอยู่นะครับท่านผู้ชมทางขึ้น ทางดึนนี้ก็ทํายากเหมือนกันนะน่าจะประมาณถึง150ถึง200เมตรน่แหละอยู่กว้างยาวอยู่นะกว้างนี่ก็ยอาประมาณ20เมตรนะครับยาวน่าจะ200เมตรนะทางขึ้นนะอันนี้นะครับที่ท่านผู้ชมนี่จะเป็นทางขึ้นสะพานนะครับอันนี้เป็นงานฝั่งประเทศลาวนะครับย้ําให้แฟนกลับไปฝั่งอีกครั้งหนึ่งว่างานฝั่งประเทศลาวพราะทคานเสร็จ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคนละหมาเขาบอกถ้าทำทำการเสร็จถ้าเดินมีนาทําการเสร็จเขาก็ยกเอาคพื่นมาวางเลยนี่นะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นเสาแต่จะมีคานขึ้นไปอีกนะคานออกวางรองรับตัวสะพานนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นแค่เสาอย่างเดียวเสาต้นแรกที่เลยลงมาจากต่างขึ้นเมื่อกี้นะครับก็ยังไม่สูงนะครับต้นนี้ไม่สูงแต่ต้นสุดท้ายเลี้ยงฝั่งโข,ง,ขงจะสูงมากเลยนะครับมันจะสูงไปเรื่อยเรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมจนถึงลมน้ำโขงนี่จะสูงมากเลยเสาสะพานนะครับอันนี้ขึ้นมาจากทางขึ้นนะครับก็ไม่สูงแต่ถ้าวางคลานขึ้นไปอีกก็จะสูงอีก,กนะครับบรรยากาศล่าสสดมาฝากแฟนคลับและดูด้ชมนี้นะครับริมฝั่งโขงแต่ก็ไม่ริมเท่าไหร่จะมีอีกตัวหนึ่งที่ริมฝั่งโขงนะครับก็กําลังหล่อกําลังเทปปรกนันอยู่นะครับท่านผู้ชม ฝั่งก็เลยมาเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมก็ก็สลบลงไปทางขึ้นนะครับท่านผู้ชมพอเรามาติดกับน้ำน้ำโขงเนี่ยก็จะเป็นยกขึ้นยกฐานขึ้นกระสูงมากๆเลยนะครับเป็นภาพบรรยากาศล่าสุดงานฝั่งประเทศลาวมาฝากแฟนลับไปดูไ้ชมกันนะครับงานทำเสาสะพานไตยลาวห่างที่ห้าเป็นการฝากน่านนะครับตามใจแฟนกลับ ได้ดูได้ชมกันแต่ก็เแยนอย่างเดียวนะครับเป็นผ้าิ่งนะครับก็ไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าให้เราได้รู้ว่าเอองานฝั่งประเทศลาวเขาทำกันประเทศไหนอย่างไรนะครับ จะเป็นยกพื้นขึ้นมานะครับแล้วก็เลยไปเสาเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ทางเป็นทางขึ้นนะครับทางขึ้นจะทางนะครับทางขึ้นเอามาให้แฟนกลับได้ดูไ้ชมกันนะครับพอทางขึ้นแล้วก็จะไปเสาเสาต้าานไม่สูงแล้วก็ไปเสาต้สานสูงเรียนน้ำโขงเลยนะครับ งานฝั่งประเทศลาวมีเสาหกต้นเองนะครับข้างล่างน้ำโขงด้วยแล้วน้ำโขงก็จะมีสองต้นนะครับต้นใหญ่เรียกว่าต้นไอปีร้านนะันะครบี่พอมาจากเมื่อกี้ก็จเจริญม,มาตรงนี้นะครับทางขึ้นาปุ๊บมาก็จะมาต้านใหญ่นะครับต้นใหญ่เรื่องของโขงเนี่ของโขงนครเม,มืองเมืงกาญนะครับอ,อันนี้ฝั่งประเทศลาวสอง เมือปงปากซันนันนะครับท่านผู้ชมปากเมืองปากซันนะครับผมบอกว่างานเขาก็าล้มหน้าไปห้าสี่ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชมจะพอของเสร็จตามก็โหลดแล้วนะครับท่านผู้ชมงานฝั่งประเทศลาวฝั่งประเทศไทายพอของเสร็จแล้วนจะังคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเป็นการด้วยนะครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ